สวัสดีค่ะพวกตำแช่ที่ค่ะวันนี้เล่นเกม sakuraschoolsimulator ค่ะวันนี้เรามาห้ามผอ.ผู้ชายไป หา ตำรวจขโมยรถตำรวจนั่นเองไปเล่นกันเลย ด้านหลังวันนี้จะไม่เอาเงิน ลูกอมให้นักเรียนขอจะไปฝากลูกอมนักเรียนนักเรียนนักก็ต้อง โกรธครูนะเพราะครูไม่เอา ลูกอมมาฟรีๆ โกรธครูแล้วน้ำมัน สิ ก็เคยเป็นไงอะ แม้แต่ นักเรียนก็ไม่ชอบทั้งนั้น เลย ไม่เป็นไร เอาของไปให้นักเรียนก่อนด้วยกัน ไปเอารถตำรวจไปทำงานดีกว่าเรื่องทีนี้อ่ะไม่ต้องเอารถตำรวจไปทำงานสักทีนะ ไปดีกว่า ระวังค่ะ ระวังค่ะ ไปฝ่ายนักเรียนดีกว่า ใครชอบ จะมีนักเรียนใครชอบที่เปล่าเนาะใครชอบคลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้นะคะเสียงนักเรียนมันใครชอบคลิปนี้คะลืมกด subscribe นักเรียนพูดแบบอะไรลืมกด subscribe กดที่ไม่ได้ที่แบบชอบเราผอ.ยังไม่มาอีกใครบอก ไม่พลาด อินจีนบอกค่ะอินจีนเธอปอใช่ไหมฮะ ไม่รู้ค่ะ ใครชอบ หนูค่ะให้คนนี้ก่อน ใครชอบอีก กูจะซื้อของเนี่ยกูจะไปซื้อของแล้วเนี่ย รู้ค่ะ ให้โปรชินก่อน ตัวชินเธอชอบเหรอ ใช่ค่ะตัวชิน เอาไป นี่ฉันขอรางวัลกับครูแล้ว แล้วก็เหมือนกันโปชิน เธอได้เหมือนกันนะนี่ ใช่ครู น่าสนใจมากเลยอ่ะ กลับบ้านไปอาบน้ำดีกว่า มองนะ ฉันไม่ชอบโรงเรียนรู้เลย นะ มีภาพเลย อันนี้ก็จะไปไหนสักอย่างนึงเด้อ ไม่ไปไหนหรอกอยู่บ้านเนี่ย ชิบหายคนละ หน่อยเธออยู่ สวยงามเชียน สวยงามเชียนเชียนไป ฉันมาอยู่ที่นี่ ให้เธอมาไหม ไอ้ไปตะกายยิงไฟ จุดกองไฟดีกว่าหนาวมากเลย นั่งดูการ์ตูนดีกว่า เมื่อนักเรียนมา อันนี้กดสั่งซื้อเลย วิ่งดีกว่า อุ้ยใครมองเนี่ย ชอบสารอันนี้มาก เสียงติ้งต่องอะไรเนี่ย อยู่ตรงนั้น อุ้ยก็แค่เสียงติ้งต่องเองใครอยู่ เฮ้ยแล้วเขากดออนไลน์รีบกลับบ้าน ผมก็ออนไลน์เยอะมาก กลับบ้านดีกว่า ชอบอันนี้ไม่ดูทางดีกว่า วิ่งวิ่งกลับบ้านวิ่งกลับบ้าน ทานบ้านอยู่ตรงนี้นี่นะ กดสั่งซื้อนี่ก่อน กดแล้วดูโทรศัพท์ได้เล่นเลย เมื่อผอ.อุ้ยทำเข้าบ้านทำไมเนี่ย ก็ผอให้มาไงคะ อ่ะแต่ครูพาไปศูนย์ แม่ผอจะเซ วิธีให้รถมานะ ค่ะผอ เช้านักเรียนนี่ ตอนเช้า หนึ่งสวัสดี เนี่ย ตอนที่4ก็เป็นแบบนี้ ตอนที่5ก็เป็นแบบนี้ตอนที่6ก็เป็นแบบนี้ ตอนที่7เป็นแบบนี้นี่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 ชอบอันนี้ปะชอบอีกค่ะ ว่าแต่ผอ จะเสร็จแล้วไหมคะจักรยานไงจ๊ะผอชอบจักรยาน สีเขียวแต่หนู เอาจักรยานสีนี้นะ สีอะไรเหรอคะ สี ฟ้านั่นเอง คิ้วมาตามผอนะ หน้าโรงเรียนน่าจะสายนิดนึงนะ ผอ.ตลกตำลึงมากเลยนะ วันนี้หนูไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ หนูให้มาหาผอ.ค่ะ โอ้ตลกตำลืมมาก เลยมาแต่ผอ.น่าจะจบคลิปได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ค่ะลืมกดไลค์กดดิ่งไม่ค่อยคลิปใหม่ต่อช่อง Namcha Ai ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายนะทุกคนไม่จะเหม็นข้างนะแต่ผอ.จะห้าหนูกลับบ้านเองกลับบ้านผอ.นี่ <laughs>